แล้ว
อยากกิน
ไม่ใช่
ใส่บาตรเช้านี้
เขาหน้า เฉยมามา
อ๋อ
มาแต่ขณะที่นี่มาแต่ว่าคำที่
พระสามองค์ หนูค่อยเอาข้าวใส่กับแม่ อีกองค์หนึ่งน่ะ แม่นึกว่า
เข้าระบบตา
ไข่ละ
เข้าหรอ ทางเลยเหรอ ทางซ้ายทางขวาทางซ้าย
ตัวซ้ายร้ายดี
ขอใส่อะไรดี
หนาวบ่ ผู้ใดเป็นลูกพี่ขี่รถ ใครเป็นลูกพี่
นี่ลูกพี่
ไอ้ยังก่อนนกขุมชื่อยังก่อน
ไผนกขุม
เอาลูก ไอ้ไทยไหมยังก่อน
ไผลูกอยู่ไทย
มันจบหรือเปล่า
จบแล้ว
พ่อไม่ปิ้นไหม
เออจบละ
อ๋อแม่นบ่
ปลากินไก่
ใหญ่
ระวังมันรถเหยียบตีน
ขยับลงมาก่อนลูก
พอมันไปเจ้าไปพ้าขาวที่ที่ ผ้า
จ้างมาทันใส่บาตรมาเนี่ย ทรงผมนกหัวขวัญ
พาตัด น้องข้าง
ทำโอ้เฮียเฮียเฮีย
ไม่ได้เฮีย
เอารถจริงไป
เฮีย
พาตัด
เอาลูกเอาเอาข้าว ถือดีๆเล็บคือ
ร้อนไหม
แม่แม่
มาใส่หนึ่งไว้ก่อน
ไม่ใหญ่
ไม่ไง
ไปบัวไปไหนอ่ะ
พ่อไปไหนนะ
พ่อเลี้ยงน้อง
เนี่ยปูไปใช้อีก
ยกมือยกมือ
สาธุ
สาธุ
ใคร
เอาย่างไว้วะ
ย่างได้อยู่แต่ว่าย่างกินมาได้ไม่ไหว
ไปไปซื้อขนมมัน
ไม่ใช่รถมาแล้วเหรอ
เฮ้ยรถยังไม่มา
ผมบ่มา